สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกคน พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูอีกแล้วครับผม เช้านี้ก็พาเพื่อนมา รดน้ำต้นทุเรียนครับผม นี่นะครับช่วงเช้าๆช่วงนี้อากาศ ช่วงเที่ยงค่อนข้างจะร้อนจัดนะครับ สำหรับการให้น้ำทุเรียนนะผมก็จะให้ วันเว้นวันนะครับทุกคน นี่ ก็จะมีต้นเล็ก นะครับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ ปะปนกันไปรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ปลูกซ่อมนะครับอายุหนึ่งปีหกเดือนแล้วนะครับ ปลูกก็จะปลูกพวกพริก มะละกอนะครับ มะ มะเขือเทศนะครับปลูกแซมกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบส่งต้นทุเรียนที่ติดลูกกันทุกคน แอบส่งทุกวันนะครับ จะอัปเดตให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะครับ ทุเรียน ลูกจะหล่นจะร่วงไหมนะครับ นี่นะครับทุกคน กิ่งนี้เอาไว้ห้าลูกเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อนห้าลูก นะ เผื่อเขาจะร่วงอีกนะครับ ทั้งร่วงไปทั้งผมก็แต่งออกด้วยนะครับ งองออย่างนี้ น่าจะออก งองออย่างนี้น่าจะออก แต่เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ กิ่งล่างกิ่งล่าง เอาไว้ด้วยกันสี่ลูก นี่นะครับทุกคน สี่ลูกยี่สิบวันกว่าๆนะครับ หางแย้ไหมยังไม่สุดนะครับ ก็ให้น้ำวันเว้นวันนะครับสิบห้านาทีนะครับ แต่ก่อนให้ยี่สามสิบนาทีนะครับแล้ว สังเกตดูแล้วมันร่วงนะครับลูกมันร่วง ก็เลยลดน้ำมา วันเว้นวันลองสิบห้านาทีดูนะครับ ก็ยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ ดอกบานเมื่อประมาณวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ด วันนี้ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด น่าจะยี่สิบกว่าวัน ลูกทุเรียน ระยะไข่นกกระทานะครับ เริ่ม แตกหนาม ระยะนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับก็มันก็ร่วงทุกระยะนะครับถ้าเราให้น้ำไม่ดีครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งที่ติดดอก เยอะนะครับเยอะ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูต้นนี้ครับเป็นต้นที่ติดดอกเยอะ นี่นะครับทุกคน เป็นต้น ที่ติดดอกเยอะที่สวนนะครับต้นนี้ติดดอกเยอะมาก ดอกก็จะมีสลัดด้วยนะครับทุกคน นี่นะครับ มันจะแห้งฝ่ออย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะหลุดไปนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นดอกที่ เล็กนะครับเล็ก นะ ดอกเล็กนะครับเขาก็จะสลัด เป็นธรรมชาติของทุเรียนเขานะครับถ้าดอกเยอะเขาก็สลัดออกอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากกำลังในการ ดูแลลูกไม่พอนะครับเขาก็จะสลัด นะครับ นี่แห้งฝ่ออย่างนี้ไปนะครับ ต้นยังเล็กเป็นต้นสาวนะครับ ลูกเยอะเขาก็จะสลัดออกนะครับ กำลังเขาไม่ไหวเขาสลัดออกนะครับทุกคน ต้นนี้ลูกค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอ้ยดอกค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ ดอก ค่อนข้างออกพร้อมกันเลยนะครับต้นนี้ ตอนนี้เป็นดอกอยู่สามต้นนะครับต้นแรกนี่ต้นที่สอง อันนี้ต้นที่สามต้นที่สาม เป็นต้นเล็กๆนะครับ ดอกออกอยู่สามต้นครับปีนี้ ต้นนี้ดอกดอกไม่เยอะครับดอกน้อย ดอกน้อย เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ครับ ดอกยังออกไม่เยอะความสมบูรณ์ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับนี่ ดอกก็ประมาณนี้ เพิ่งจะให้น้ำเสร็จไป ครับ ด้านบนก็มีติดนี้หน่อยๆนะครับ ดอกไม่เยอะครับต้นนี้ต้นเล็กต้นยังเล็กอยู่ความสมบูรณ์ของต้น ยังไม่มากพอนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนพาเพื่อนมาดู การให้น้ำทุเรียนแล้วก็มาดูทุเรียนที่ติดลูก แล้วก็ ติดดอกนะครับ ก็ยังคอยลุ้นกันวันต่อวันนะครับว่า เขาจะร่วงหรือเปล่านะเพราะสภาพอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวช่วงเช้านี่จะ หนาวหนาวหน่อยนะครับ ช่วงกลางวันนี่แดดจะร้อนจัดนะครับ ทุเรียนปรับสภาพไม่ทัน เขาอาจจะทิ้งลูกได้ทิ้งดอกได้นะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตร ไทภูด้วย เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เกษตร ไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อย ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ